นี่ค่ะคือขนมที่เราซื้อมานะคะ แต่ว่าหน้าหายไปนิดนึงแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะกินวันนี้เลยนะคะ วันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยนะคะ แต่ว่าอันนี้จะกินวันที่หนึ่งนะคะ เก็บไว้กินวันที่หนึ่งมกราคมวันพรุ่งนี้ค่ะ นี่ หวานหวานเลย อันนี้ก็จะเป็นไส้วานิลาด้านในนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแยมสตรอเบอรี่นะคะ หรือแยมผลไม้ด้านในนะคะ ทั้งสองแบบเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยนะคะ เขาก็จะกินกันเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่เท่านั้นนะคะ ส่วนมากนะคะ เนี่ยนะคะ ส่วนมากก็หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ แต่ว่าคนจะนิยมกินกันในช่วงเทศกาลปีใหม่เท่านั้นค่ะ เขาเรียกว่าเบอร์ลินนะคะ ทุกคน นี่นะคะคือเบอร์ลินนะนะคะ นี่นะคะด้านในนะคะ เราเปิดมาครั้งแรกก็นี่แหละค่ะเป็นช็อกโกแลตนะคะ ทุกคนนี่เป็นไส้ช็อกโกแลตค่ะ
Mm. Nutella-Creme.
นี่นะคะ
Mm.
ส่วนสองอันนี้เดี๋ยวเราเปิดวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรากินอันนี้ก่อนเนาะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะช็อกโกแลตนะ อืม อืม อ๋ออร่อย นี่ค่ะ อร่อย อืม
Noch.
อืม อร่อย
Mm.
Oder zu trocken มาถามว่าอร่อยไหมหรือว่าแห้งไปนะคะ
Mm. Mm. Mm.
อ๋อแสดงว่าแห้งไปค่ะ กีดนะ
Geht.
แห้งไปนะคะ
Also, schmeckst du kaum Vanille.
นี่คือของขวัญที่แมวได้จากที่ทำงานนะคะ ก็คือเป็นเหมือนกับว่าเป็นบนเป็นเหมือนกับว่าเป็นของขวัญที่สามารถซื้อของได้ในร้านในสนามบินนะคะ ทุกคนแมวก็เลยไปซื้อช็อกโกแลตมาฝากคุณอันเรียนะคะ ของโปรดคุณอันเรียค่ะ ได้สิบห้ายูโรนะคะ ได้มาสองกล่องนะคะทุกคนก็จะเป็นยี่ห้อลินนั่นเองนะคะ ทุกคน รักค่ะ ของ นี่นะคะคือกล่องใหญ่ที่แมวได้มาหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็กล่องเล็กนะคะ นี่เลยคุณอันเรียของโปรด นายทูเอสเตอร์ นายทูเอสเตอร์
Mm.
ของโปรดลิปลิง
Mm. Mm.
คนรักช็อกโกแลตนะคะทุกคน รักมากกว่าเมียบอกเลย อาหารของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีเนี่ยนะคะน่องน่องห่านนะคะ ทุกคนเนี่ยนะคะ แมวกับคนอันเรียจะแบ่งกันนะคะ ทุกคนเราก็จะเอาเข้าไปเตาอบนะคะ เราก็ดูวิธีอบเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็จะมีซอสที่เราเคยเอ่อเคยมีไว้นะคะ อันนี้ซอสของบ้านพี่สาวนะคะ ที่จะต้องอุ่นนะคะ แล้วก็มีมันนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปไปผัดนะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวดูตอนเสร็จนะคะ แล้วก็นี่นะคะยังมีเอ่อกะหล่ำปีแดงนะคะ กับเอ่อแอปเปิลนะคะ ที่จะทำในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ มีเห็ดที่เรียกว่าเห็ดเฟฟเฟอริงนะคะทุกคนที่เราจะทำกินด้วยกันค่ะเดี๋ยวมารอดูตอนทำกันเสร็จนะคะ
Der und ganz,
นะคะ
ganz sehr fettig ist.
ห่านเราก็เอ่อเอาออกมา เอ่อเอามาละลายน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้สองขานะคะทุกคนเนี่ยนะตอนนี้เราก็เอ่อทำตามสูตรของคนเยอรมันนะคะก็คือเอ่อเสร็จเรียบร้อยล้างขาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เอ่อซับให้แห้งนะคะแล้วเราก็จะทาด้วยเกลือกับพริกไทยค่ะ นี่นะคะคุณอาเดียก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะทุกคนเพื่อที่จะเอ่อเอา ขาห่านเนี่ยเอาใส่ลงไปในรอบแรกก่อนนะคะหนึ่งชั่วโมงค่ะ
Kannst du das da nicht nehmen erstmal?
นี่นะคะเราก็จะคลุกกับเกลือก่อนเลยนะคะ นี่ ทาเกลือให้ทั่วนะคะทั่วขาเลยนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตาอบ ไซส์อุ่นไฟฟ้า
Ja.
นี่นะคะทาให้ ทั่วค่ะ
Wo ist denn der Pinsel?
Pinsel ist an der Seite vielleicht.
Ja. Hier.
นี่นะคะ ทาให้ทั่วขาเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะมูหรือจานะคะว่าจะน่ากินไหมนะคะ นะคะทาให้ทั่ว เดี๋ยวจะเค็มเกินไปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวใส่พริกไทยลงไปด้วยนะคะ
Kannst du ein bisschen mit verteilen.
อืม พริกไทยนะคะ ช่วยกันทำ
Patsch, patsch, patsch.
อือฮึ
Andere Seite.
อืม
Oh, ist gut.
Ja, โอ เค ja.
Braucht nicht. Gut.
โอเคค่ะ เตรียมเอาเข้าเตาอบได้แล้วค่ะหนึ่งชั่วโมงค่ะ นี่นะคะอยู่ที่ ร้อยแปดสิบองศานะคะทุกคน นี่นะคะหนึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค
Mhm.
มาสวน เดี๋ยว
Ja.
ก็เราจะเอาน้ำออกนะคะจากเป็ดแล้วเดี๋ยวเราจะอบอีกหนึ่งครั้งนะคะ ลูกนะ so
Das reicht.
โอเคไปได้มากันเนาะ
Ja.
นี่นะคะที่แมวเตรียมไว้ก็มีแครอทนะคะ แล้วก็มีหอมใหญ่นะคะ แล้วก็มีส้มนะคะทุกคนเราก็จะใส่ลงไปในนี้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปพร้อมกับนี่เลยค่ะ ก็คือเหลืออีกนิดนึงนะคะ ก็คือเอ่อไวน์ร้อนนะคะ แต่ว่าเราก็จะใส่ลงไปในนี้เลยนะคะนี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะอบอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ ทุกคนไฟเอ่อหนึ่งร้อยหกสิบนะคะทุกคน hundert เอ่อ sechzig Grad เนาะเยอะอ่ะก็ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะเห็นไหมนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตาอบอีกหนึ่งรอบนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ก็อบอีกหนึ่งชั่วโมงค่ะเอ่อตอนนี้นะคะก็จะเอาเข้าเตาอบอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะไม่ต้องปิดฝานะคะ โอเค นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเป็ดกันนี่ไม่ใช่เป็ดค่ะ เอ่อขาห่านนะคะ ทุกคนน่องห่านนะคะ โอ้ยดูนะคะ น่ากินนะโอ้มีซอสอ่าที่ว่าทำด้วยเอ่อเราใส่ซอสไวน์ร้อนลงไปด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ยนะ แล้วก็มีผัก แล้วก็มีส้มนะคะ ทุกคนแล้วก็มีเอ่อหอมใหญ่นะคะ น่ากินมากเลยขาห่านของเรานะคะ ตอนนี้นะคะแมวก็จะนี่เลยค่ะ ก็จะผัดมัน นะคะทุกคน
Noch was?
เนื้อจะสวาชนผัดมันนะคะ ให้คุณอันเดรียนะคะ แล้วก็กินด้วยกันนะคะ แล้วก็ยังเหลือเห็ดนะคะ แล้วก็เอ่อทำน้ำซอสเท่านั้นนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่นะคะ ผัดมันนะคะ ก็เริ่มจากเอ่อหอมใหญ่นะคะ หั่นเป็นเอ่อลูกเต๋าแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่นี่เลยค่ะ เขาเรียกว่าสเต็กนะคะ หรือว่าเอ่อหมูสามชั้น อบแห้งลมควันนะคะ ที่เขาทำกันนะคะ ทุกคน หรือว่าเรียกว่าเบคอนก็ได้นะคะ ทุกคนก็คงจะคล้ายๆกับเบคอนเนาะแต่ว่าเขาก็จะทำเป็นลูกเต๋าแล้วเราก็ผัดให้หอม แล้วก็ใส่มันลงไป แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็ใส่พริกไทยเท่านี้เองค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ มันผัดของแมวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ อืม ของโปรดคุณอันเดรียนะคะ ทุกคน นี่ค่ะน่องห่านของเรานะคะ ทุกคนนี่นะคะ น่ากินสุดๆไปเลย อืม เลยค่ะ
Mm, njam, njam, njam.
Gänsekeule heißt das?
Gänse.
Gänse ก็คือขาห่านนั่นเองนะคะ นี่นะคะมันเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมกับซอสของเรานะคะ ที่พี่สาวเราทำไว้ให้นะคะ แล้วก็เอามาอุ่นนะคะ กินกับ ขาห่านของเรานั่นเองค่ะ นี่นะคะยังเหลือเห็ดนะคะแป๊บหนึ่งแล้วก็ยังเหลือเออกระหล่ำม่วงนะคะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ช่วยกันขยันขันแข็งค่ะ อืม นี่นะคะ เริ่มกินแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะก็คือเออกระหล่ำม่วงนะคะ ที่เราเสร็จนะคะ แล้วก็ มีเห็ดเนี่ยนะคะเฟฟเฟอริงนะคะ ผัดกับหอมใหญ่นะคะ แล้วก็มันทอด แล้วก็มีซอสนะคะ แล้วก็ น่องห่านของเรานั่นเองค่ะ เจริญอาหาร Guten Appetit อาหารสิ้นปีค่ะ นี่คือจานของแมวนะคะ น่ากิน อร่อย
Äh.
เออแล้วก็ เอ่อ เปิดรอเคาท์ดาวน์นะคะทุกคน เฮ้ย <laughs> Das ist nicht witzig. อู้ gut gemacht นี่ค่ะ เปิดเรียบร้อยแล้ว
Happy New Year!
Noch nicht ja Thailand schon อันนี้ สวัสดีปีใหม่ไทยแลนด์แล้วนะคะ เพราะว่าของเรายังเพิ่งทุ่มหนึ่งนะคะ ทุกคนตอนนี้เวลาที่นี่ทุ่มหนึ่งนะคะ เรายังรอเคาท์ดาวน์อยู่นะคะ แต่เมืองไทย ปีใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ ที่ประเทศไทยนะคะทุกคน Happy New Year twenty-four yes twenty-four นะ zwei เออ vierundzwanzig zweitausendvierundzwanzig Happy New Year for Thailand.
Yes. Guten Rutsch!
No, <laughs> wir sind noch nicht. So sag Happy New Year schon for Thailand.
<clears throat> Happy New Year to Thailand.
Yeah, yes. So, cheers.
Bing.
Mm.
Augen gucken.
Mm. Ein bisschen nah.
Augen gucken. Wo sind die Augen? Da geht doch. Mua.
อืม
Skoll.
นี่นะคะ เราออกมาเดินข้างนอกกันนะคะ เขาก็จุดพลุกันแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เพิ่งจะสองทุ่มนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เขาก็จุดพลุกันทั่วไปหมดเลยนะ ดูนะคะบ้านหลังนี้นะคะ เขาเอ่อทำเป็นไฟนะคะ สวยงามเลยนะคะ ทุกคนดูนะ นี่นะคะชื่นสวยกับสวยสวยทำสวยมากเลยนะคะ กับไฟนะคะทุกคน นี่นะคะ คุณอันเดียไปยืนดูอยู่ตรงนั้นแล้วนะ สวยงามค่ะ Da, ich sehe das.
Nee, da musst du nach hier kommen.
Ja, ich hab, ich hab. Ne, ich hab. นี่นะคะเขาก็จุดพลุกันใหญ่เลยนะคะ
Unabhängig
นี่ค่ะ ส่งท้ายปีเก่าเราก็ดื่มไวน์ร้อนนะคะทุกคนได้นะ
Angaben der von der Hamas
อันนี้แก้วของแมวนะคะคุณอันเดียดื่ม
Kriegsbeginn mehr als
เอ่อ ไวน์นะคะทุกคนเนี่ยนะคะ
In der ostukrainischen Stadt Kharkiv sind durch russische Raketenangriffe in
นี่ค่ะไวน์ร้อนนะคะเอ่อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ตอนนี้เรายังไม่เขาเราก็เพิ่งจะสองทุ่มนะคะ ทุกคนสองทุ่มกว่าๆนะคะนี่นะคะนั่งดูทีวีกันนะคะ แล้วก็นั่งรอเคาท์ดาวน์กันค่ะไวน์ร้อนแก้หนาวนะคะ
So, drei, zwei, eins. Happy New Year!
Mm.
Happy New Year!
Happy New Year, meine Kleine.
Glück und gesunde neues Jahr! Juhu!
Prost.
Was? อืมสวัสดีปีใหม่ค่ะ ปี
Ei, ei, ei.
สองพันยี่สิบสี่ นะคะ จากพวกเราสองคนค่ะ Happy New Year Thailand เอา Again Happy New Year Deutschland Sagst du?
Ja.
<laughs>
Happy New Year in Germany.
Yes Prost สักเลยอะค่ะ
Prost, Prost.
โชคดีค่ะ โชคดี นี่ที่เบอร์ลินนะคะ ทุกคนนะคะไลฟ์นะคะอืมนี่นะคะ เราขึ้นมาบนบ้านของเรานะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ Happy New Year ยูฮู
Guck mal, da hinten. Ganz weit hinten.
Yeah. Happy New Year ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ
Ah. Die Straße.
นี่คือบนบ้านของเรานะคะ บนชั้นสามของเรานะคะทุกคน พระจันทร์อยู่ด้านบนนะคะ อู้
Der Mond ist auch da, ne?
อย่าแต่อันนี้คือพระจันทร์นะคะดูนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ Happy New Year ค่ะทุกคน ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง อันนี้อีกฝั่งหนึ่งของบ้านเรานะคะทุกคน Happy New Year ปีนี้นะคะพลุสวยงามมากเลยนะคะ บ้านเรานะคะ ทุกคนเขาเล่นพลุกันมากมายเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ
Ich glaube, da gibt es auch so eine Einstellung für Feuerwerk. Muss man mal gucken.
อืม
Extra für Feuerwerk. Musst du mal suchen.
อือหือ
Unter Einstellungen. Die Kamera.
Nein, ist schon okay so. Unser bitteschön.
Ja, aber das sieht dann noch besser aus.
So Happy New Year นะคะ Happy New Year
Happy New Year!
เออขอให้ทุกคนมีความสุขมาก ๆ นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับเอ่อกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ not forget subscribe นะ follow <laughs> ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็เอ่อฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะทุกคน ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก ๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะทุกคน แล้วก็ Happy New Year ทุกคนนะคะ ทุกครอบครัวด้วยค่ะ รักๆๆนะคะ จุ๊บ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 นะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันค่ะ คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
Bye bye.
Happy New Year.